ฮัลโหล
เฮ้ย มึงหายไปไหนมาวะ กูไม่เห็นมึงในกล้องเลย จะหนีพวกกูเหรอ
หนีกับพ่องดิทางออกอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย ตะกี้กูเป็นลมมึงต้องไม่เชื่อกูแน่ว่าตะกี้กูเห็นอะไรไอ้ชิบหาย
<laughs> มึงกลัวจนเป็นลมเลยหรือวะ
เออมึงมาแทนกูไหมล่ะ
เออ รีบทำภารกิจต่อเลยไป
พวกมึงก็คอยรับโทรศัพท์กูด้วยนะตอนกูทำเสร็จอะ
เออ กูรู้แล้ว เดี๋ยวมึงเดินออกไปก็รู้ว่าต้องทำอะไร นะ
สัตว์เอ้ยแม่งไม่น่าแพ้พนันพวกมันเลยว่ะ
เสียงนี่มันไม่เหมาะกับตัวมึงเลยเนี่ย <laughs> เสียใจ เสียใจด้วยเรื่องลูกสาว ส่วนเรื่องที่ลานจอดรถนั่น เงียบไว้นะ ตอนนี้แค่เรื่องคนโดดตึกที่โรงพยาบาลก็วุ่นวายมากแล้ว โอเคบุญ เอ็งกับข้าคงจะต้องใช้กรรมร่วมกันต่อไปนะเพื่อน ไอ้บุญแขนมึงอ้วนจังวะ มึงไม่น่าติดพนันบอลมันเลย เลยต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย
เชี่ย ตึกนี่ที่มีคนตกลงไปตายนี่หว่า
ใช่ ใช่ มีคนตกมาตาย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ใครต่อยกู กูต่อยคืน <laughs> โอ้โห ใครต่อยกู กูต่อยคืน สงบช่วยด้วย ใครคือสงบวะ แล้วใครคือสงบวะ สวยๆ อีอ้วนเมียอายุธเป็นสายตำรวจ อันนี้มันต้องการแบบล้อเพื่อนกันเองใช่ไหมเนี่ย คนสร้าง <laughs> ตั้งแต่คนสร้างต้องการล้อเพื่อนกันเองนะ <coughs> โอเค เหมือนว่าผมต้องเข้าห้องนี้แน่ๆ ตอนนี้ผมขอลองเช็คลานจอดรถสักหน่อยแล้วกัน มีทางมาว่ะ เหมือน game อะไรวะ ผม ผมเคย เคยเล่น game แบบนี้อยู่ อุ้ย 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 เสียงรถตำรวจ ถ้าผมพลาดอะไรไป พลาดลืมอ่านอะไรไปผมต้องขออภัยนะฮะ จากไหนวะ ร้อยพันปีไม่ดัง กูมาทีเดียวดังเลย อะไรอ่ะ สลดนักศึกษาช้ำรักกระโดดตึกโรงพยาบาลชื่อดัง นี่อะไรวะเนี่ย มาที่จมูกใครบางคนที่ขูดขีดข่วน ใครแบบ ใครโอนตังแล้วไม่คืนหรือยังไง เฮ้ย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  เสียงอะไร ไอ้บุญ มึงแม่งเหี้ยจริงๆให้กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยไอ้บุญ มึงมาคนเดียวดิวะอย่าชวนกูมาด้วย โอ้มีมามีทางมาทางนี้ว่ะ ทางตันครับท่านผู้ชม มีทางมาทางนี้อีกลงด้านล่างเหรอ บุญเสียงโทรศัพท์เฮ้ยกูเข้ามาในตึกเก่าแล้วฮัลโหลไอ้บ้า
เฮ้ยกูเข้ามาในตึกเก่าแล้ว ฮัลโหล
เฮ้ย อู้
ฮัลโหล ไอ้บ้าเอ้ยแม่งเล่นกูอีกแล้วอะ
อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้ โอ้โหมีคนผูกคอได้ไง แม่งเล่นแล้ว แม่งเล่นกูแล้ว แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครผูกคออ่ะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์สะบัดเลย
แต่สอนนั่นยังไม่ละความพยายามจะจีบเราจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าเรามีอารมณ์แปรปรวนแบบนี้ จะรับเราได้แบบมาริสาเหรอ มาริสาเองก็ยังเตือนอยู่เหมือนเดิม ห่วงเราจริงจนจะกลายเป็นแม่อยู่แล้ว <laughs> วันนี้มีหมอดูแปลกๆมาทักอีกแล้ว บอกให้เราระวังคนที่จะเข้ามา สงสัยจะหมายถึงตัวหมอดูเอง
มีการแบบว่า เล่นมุกเล็กน้อยกับหมอดู แต่ว่า หมอดูก็คือหมอเดา แต่หมอดูในเกมนี่คือแม่งแม่นนะ <laughs> ใครอ่ะ นี่มันตึกร้างที่ไหนวะโดดก็ไม่ได้ เอาวะ เฮ้ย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  อะไร อะไร อะไรมึงวะ จู่ๆก็มาตึง ใครจะไปตั้งตัวทัน โอเค ประตูเปิดแล้วใช่ไหมผมเห็น ไอ้บุญ มึงแขวนพระอะไรวะ ขอดูหน่อยดิวะ <laughs> พุงใหญ่เหลือเกินนะเพื่อน โอ้โอเค ไอ้บุญนี่บุญ บุญจริงๆป่าวะเนี่ย <laughs> โอเคครับ มา ลุยกันต่อ เกม save แล้วครับท่านผู้ชม สำรวจชั้นนี้ สำรวจอีกแล้วเหรอ สำรวจอีกแล้ว สำรวจทำไมวะ หา หาทางออกไม่ดีกว่าเหรอ แต่เราก็ต้องสำรวจอยู่ดีอะนะ เพราะเราติดหนี้ ผู้คนที่อยู่ในเรือนในเรือต่างวิวะอาวิวะวิพากษ์วิจารณ์ว่า จะต้องมีตัวการ นะครับอยู่ในเรือลำนี้แน่นอน จึงได้จับฉลากเสียงทายปรากฏว่าผู้จับฉลากได้คือตัวการ กินีถึงสามครั้งก็คือลูกชายเศรษฐี หมายถึงอะไร <coughs> โอเค หมายถึงอะไรครับ เสียงอะไรวะ ตะโกนได้อยู่เรื่อยเลยนะเพื่อน ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรครับห้องนี้ห้องน้ำเปล่าๆ ไอ้บุญ
เฮ้ย ใครวะ อ้าว ไอ้บุญมึงมาทำอะไรที่นี่
อ้าว
พี่ดำโอ้ยยิ่งกว่าเจอเนื้อคู่พี่ช่วยผมด้วย
ใส่มาสักขนาดนี้ มึงอย่าบอกนะว่ามึงมาล่าท้าผีที่นี่
ถ้าพี่ไม่ให้บอกไม่บอกก็ได้ครับ
อ้าว
พอเลยพอเลย คนในนี้จะฆ่ากันตายอยู่แล้ว มึงรีบออกไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้
เอา
ฆ่ากันตาย อะไรกันวะเนี่ยมีผีแล้วยังจะมีคนมาฆ่ากันตายอีก
เฮ้ยเสียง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 
เสียงผู้หญิง
เออ รีบไปซะ เดี๋ยวกูจะไปช่วยคนก่อน
สู้ๆนะ
ตรงไปตรงนั้นประตูเปิดอยู่
พี่ราม สู้ๆนะพี่ราม
จบเรื่องแล้วอย่าบอกเตี่ยผมนะพี่ขอบคุณครับ
เสียงมันก็ตีจัง <laughs> ไอ้บุญเสียงมึงกวนตีนมาก วิธีเห็นผีใบที่สองก้มมองทะลุหว่างขา กลางร่มตอนกลางคืนดูเงาในกระจกตอนเที่ยงคืนท้ายดินสุสานมาทาเปลือกตา ก้มมันก้มได้แค่นี้เพื่อน ผมเห็นอะไรอ่ะนอนหมอบตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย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  ได้ข่าวเป็นผียายแก่ อะไรอ่ะ เหยียบของเส้นซะด้วย <laughs> กูเหยียบของเส้นที่ผ่าแล้ว อย่างนี้ผมก็ต้องโดนเด็กเส้นจัดการ แล้วเปิดได้ด้วยนะ ผมโดนเด็กเส้นจัดการ เฮ้ยไม่เอาอ่ะ มันเซฟแล้วแสดงว่าเดี๋ยวผมขอไปดูฝั่งนู้นก่อนได้ไหม เฮ้ยมันล็อกแล้วว่าไปไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับพลาดอะไรไปขออภัยนะฮะ พยายามที่อยากจะดูทุกจุดนะครับแต่มันพลาด โอ้โหลูก รูปเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวรถเข็นมันเข็นเองได้ข่าว อุ้ย มัน มันผียายแก่ โหนี่มันอะไรวะเนี่ย ของเส้น โหตีนทะลุถางทูบเลยนะ รูปใครมั่งวะเนี่ย หน้าเหมือนนักการเมืองคุ้นๆนะฮะ <laughs> คงจะเสียชีวิตไปหมดแล้ว ห้องนี้ห้องอะไรวะ แถมเปิดได้ด้วยนะ อ๋อนี่ไง อุ้ย โอ้ กูเจอมึงแล้วนะเพื่อน อะไรกันนักหนาวะเนี่ย โอ้โห ถ้าเพื่อนจะมาเต็มขนาดนี้นะ โอ้ อะไรเดี๋ยว โอ้โห ไป มาเต็มเป็นคณะเลยนะเพื่อน โอ้โห นี่มัน ยืนเป็นระเบียบ ล็อก ไม่มาใช่ไหม โอเค แจ๋วมาก นั่นนะมีของ มีใครอยู่เนี่ย อากงอาม่า หาพยัน ถ่ายรูป ถ่ายรูป อะไรวะเนี่ย กุญแจ เราต้องไปหาเทียนเหรอ เราต้องไปหาเทียนครับท่านผู้ชม เขาเห็นเป็นอุทยานสวยงาม เฝ้าชื่นชมไม่หยุดปาก มีคน มีผู้คนไล่รำแต่งตัวด้วยชุดสวยสด งดงาม และมีดอกนา ดอกไม้ ดอกบัว ประดับบนศีรษะเหมือนของวิเศษ โอ้ ลิ้นพันไปไหน เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรวะ เราต้องไปหา สิ่งที่เรียกเล็กๆที่เรียกว่า เทียน นะครับ เกมนี้เป็นอะไรกับเทียนมากกว่าวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตุ๊กแกแกะ ไม่เอาตุ๊กแกแดนแล้วนะ โห ตุ๊กแกวิ่ง โอ้โห ยังเยอะ ความจริงแล้ว เกาะที่เห็นนั้นคือขุมนรกที่เอาไว้ทำโทษพวกชาวนรกที่เคยทำร้ายบุคการี นะครับ ทำร้ายพ่อแม่นะ เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับผม พ่อแม่นะครับ เลี้ยงดูร่างกายเรามานะครับ ไอ้พวกที่ชอบแบบว่า ทะเลาะกับแฟนอย่างเงี้ย และกรีดแขนตัวเองเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือ พ่อแม่ร่างกายนะ พ่อแม่เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ เราทำร้าย ร่างกายนั้นด้วยมือเราเองนะครับ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ อะไรฝั่งนั้นอะ เฮ้ย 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 เหตุ เหตุการณ์ไม่สู้ดี ยายครับ ยาย ผมเอาเทียนมาให้แล้วนะยาย ยายต้องไม่เชื่อผมแน่ๆ แต่ยายต้องปล่อยผมไปนะยาย เอา อุ้ย โง่ โอ้ อุ้ย อะไรอ่ะ เออ ไปไม่ได้ เฮ้ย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  หลวงพ่อ หลวงพ่อที่คอช่วยกูที โอ้โหยาย ผมผมเหยียบกระถางธูปใช่ไหมยาย ผมขอโทษยาย ผมขอโทษนะยาย ผมผมนั่งลงก็ได้ยาย ผมรู้ว่าผมผิดยาย ผมขอโทษนะยาย <laughs> ยาย ยายจงให้อภัยผมด้วยเถิดยาย โอเค อ้อ หายไปจนได้ เมื่อกี้ผมขอโทษนะยาย ที่ผมนั่งทับกระถางธูปของยาย ออกทางนี้ใช่ไหมโอเคนะ มันรอกอ่ะ หรือว่าเราต้องกลับทางเดิม ได้ป่าวะ โอเคได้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  ไปแล้วนะยาย เกม save เฉย แสดงว่าให้ให้เราขึ้นข้างบน เดี๋ยวมา โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวโอ้โห ตัวบักเอก โอ้โหตัวบักควายเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบเร็ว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 ดิเร็วดิเร็วดิ ไอ้บุญพามึงไม่ช่วยอะไรกูเลย เร็วดิวะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันกำลังมาเรื่อยๆโอ้โหด้านหน้า ตัวอะไรวะนั่นน่ะ เอ้า เฮ้ย ทางนี้ใช่ไหมโอเคโอ้ไอ้บุญ พุทโธพุทธังเอากระตังใส่ตู้โหพับอยู่งัดตู้เอากระตังถุย ไอ้บุญทางไหนไว้บุญ ทางนี้ใช่ไหมบุญเพื่อน ด้านหน้าสายอาถรรพ์ ไอ้บุญไอ้ชูมึงต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ากูเห็นผี ไอ้ชู ไอ้ชู เกือบตาย โอ้โห ยาย ยายผมขอโทษ ยายตา ผมขอโทษ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอ้ามืด จอมืดเฉย อ๋อ เกือบตาย ใครวะ อ๋อนี่ไง มาริสาโดนผลักตกลงมา ดีนะที่มีเบาะรองอยู่ อ๋อ ไอ้บุญ เอ็งห้อยพระอะไรวะเพื่อน โชคดีตลอดเลยนะเพื่อนนะ โอเคครับ เกม save แล้วนะฮะ ก็โอเคครับ ก็สำหรับ
ฉันต้องหาทางออก
อ้าว
ที่นี่อันตรายเกินไป
ใช่ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะ ก็สนุกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย